สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญเอาไก่สีสวยๆมาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ สีสวยสีสดมากเลยค่ะ ก็ไม่ทราบว่าทำไมสีสวยจัง แล้วขนก็ปุยจับก็นิ่ม ตอนที่ลูกสาวคนเล็กยังเล็กอยู่พาไปเดินตลาดเจอไก่อย่างนี้แหละค่ะ เขาก็อยากจะได้มาก แม่เพ็ญไม่อยากจะซื้อ แต่เขาก็ร้องเอา ตกลงซื้อให้เขาตัวหนึ่งค่ะ พอเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านพักหนึ่ง ไก่มันตาย ก็เลยไม่กล้าบอกว่าไก่ตาย ก็เลยบอกว่า ตอนนั้นก็บอกว่าไก่มันหายหรืออะไรก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆ หรือว่าแม่มันตามหาหรืออะไรก็ ก็ช่างค่ะ แต่จำไม่ได้ แต่ไม่ได้บอกว่าไก่มันตาย ถ้าบอกว่าไก่ตาย เขาจะเสียใจค่ะ ลูกเป็ดก็มีด้วยนะคะเพื่อนๆ ลูกเป็ดไม่ได้ย้อมสี คิดว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ ไปจ่ายตลาดไปซื้ออาหาร เห็นลูกเป็ดลูกไก่ก็เลยซื้อ ไม่ใช่ซื้อ <laughs> ถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาทานอาหารค่ะ วันนี้ทานคนเดียว <laughs> ส้มตำไม่ได้ใส่จาน ใส่ถ้วยนี่มันลึกดีค่ะ เพราะว่ามันถุงมันใหญ่ <laughs> ใส่ถ้วยแล้วก็มีน้ำพริกขี้กา ผักบุ้งทั้งสดทั้งลวก <laughs> มาค่ะ ส่วนจานนี้ก็มีผักบุ้งผัดอีกค่ะ <laughs> ผักบุ้งนี้ก็เป็นผักบุ้งนาค่ะ เป็นผักบุ้งแดง หากินยากค่ะ ที่ต่างประเทศ มาที่นี่แล้วมีให้กินก็ต้องกินค่ะ <laughs>
เสียงที่มันแทรกเข้ามาก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ เขาเปิดทีวี เปิดเสียงทีวีดังมากเลยค่ะ อยู่ข้างๆแม่เพ็ญนะคะ เสียงมันเลย
อืม
ดัง แต่ก็ไม่ได้บอกให้เขาหลีค่ะ
อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เขาเปิดทีวี เปิดทีวี
อันนี้ผลไม้นะคะ
อืม อืม ของหวานหลังอาหาร
ผลไม้ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูค่ะเพื่อน
ผลไม้ค่ะ
ๆ คุณน้าจัดให้ค่ะ <laughs> หลังอาหารอลังการมากเลยค่ะ สวย <laughs> ดูน่าทานมาก หลังอาหารเป็น dessert <laughs> ระวังไว้ก่อนค่ะ จัดการส้มตำก่อน <laughs> อืม ปูทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆ อืม อืม เดี๋ยวให้ดูค่ะ ปูเป็นตัวเลยค่ะ ปูเขาใส่พอมีกลิ่น หลายตัวค่ะเพื่อนๆ ปูหลายตัวเลยค่ะ <laughs> สี่ตัว สี่ตัว <laughs> เป็นตัวตัวแล้ว
ในทองคำนั่งกินผลไม้อยู่ค่ะ
ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทานของหวานด้วยกันค่ะ <laughs> คุณน้าทำให้ค่ะ <laughs> มีคนดูแล
ผลไม้ไม่ใช่ของหวานผลไม้
คุณน้าทำให้ สบายค่ะ ไม่ต้องแกะเอง อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้มังคุดค่ะ <laughs>
ลูกยังวะ ลูกน้ำหนามไม่เฮ้ย เห็นเป็นผลผลแม่เขาเอินยังก็ สละบ่ สละบ่ สละเขาเอินสละลูก
อืม
ลูกสละ
ลูกสละ
อืม
อ๋อ เขาเรียกว่าลูกสละ อืม ที่เป็นน้ำหนามนะคะ ลูกสละ ไอ้เป็นก็ไม่รู้นะกินเป็นแต่เรียกไม่เป็น
พอหนามดอกมันเป็นผลผลนั่น
อืม แกะให้ <laughs> อืม ลูกสละ อืม
ไปหาขวัญหลับบ่อยาย
อืม
อยู่บ่ล่ะ
ดู อืม
เขาก็อยู่เฮ็ดขนมกับยาเขามื้อนี้มื้อวันพระ
บางอันก็ไม่มีเม็ดนะ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ เปรี้ยวๆ เดี๋ยวกินต่อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามชมและให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ